ครับ อ้าวประกาศสิทธิ์สวัสดีครับสวัสดีครับประกาศสิทธิ์
โอ้ ดีประกาศ
มาทำไมครับ
ประกาศสิทธิ์แสนสุขนะครับ
นี่ครับแบ็คขวาของท่าเรือ
เล่นทุกสโมสร
นี่ไม่ธรรมดานะครับ
ตั้งแต่เมืองทองได้แชมป์ปีแรกๆเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่า
มาเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เน็ตเน็ต
อ่าครับอาจารย์ตรงนี้ตัดเข้าไปในสนามด้วยนะครับ อ่าคุณเล่นพิเศษครับอยู่นำมายังครับลูก
เน็ตเน็ตเทียมครับจานนี้จานเบียร์เน็ตเทียมครับ
แล้วเราก็ถามว่าใครเป็นโค้ชรุ่นนี้
สุริยะมาเลย
เอาโหนี่อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับเป็นโค้ช เล่นระบบอะไรครับสามารถอ่ะอาจารย์สุวิทย์ถามอาจารย์สุวิทย์เล่นระบบอะไรครับ
เราเล่นสองระบบห้ากับห้า
ตรงกลางไม่มีเหรอ เออ
เมื่อกี้ผมบอกเขาไปแล้วว่ากรุงเทพคริสเตียนรุ่นเจ็ดแปดขวบเน้นสนุกสนานเท่านั้น
โอ้ถูกต้องครับเด็กๆต้องให้สนุกสนานครับ
เรา ให้เขารักก่อน
ใช่ถูกต้องครับ
เมื่อเขารักฟุตบอลสักพักหนึ่งเขาเขาจะไปรัก
ลักขโมย อันนี้คำถามเลยครับ
อ๋อ
อ้าว
ไม่มีสิทธิ์นะครับไม่มีสิทธิ์
ก่อนเสียงอะไรกันเนี่ย
อ้าวยังไงไม่ต้องลูกเอาลูกหนาลูกสวัสดีครับประธานสิครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณประกาศสิทธิ์แสนสุขนะครับ ผมชื่นชมในตัวคุณไม่ได้มาอำนะครับ
กินอะไรยัง
นี่ลูกพ่อลูกพ่อ
กินกินไหนคุณปริญญาศิษย์เก่าเหมือนกันไม่มา
ไม่มา ลูกไม่มาโรงเรียนพ่อมาก่อนแล้ว
บางวันลูกไม่มาเรียนนะ
เออมาเรียนไทยลูก
เดี๋ยวพ่อมานอนเลยเนี่ย
วันนี้มาอีกคนนะพี่น้องเรียนคริสเตียนทั้งคู่
อ่า
แล้วตัวเล็กได้ข่าวจะมาเข้าอีก
นี่กิน กินเลี้ยงลูกเป็นกองหลังจะเลี้ยงลูกเก่ง
สร้างภาพเยอะเออมันชอบแอบไปยิงประตูอยู่เรื่อยพวกนี้
มันมีไอดอลไว้สร้างภาพอ่ะ
อ๋อ
ป๊อปคอร์นไปเองป๊อปคอร์นไปเองป๊อปคอร์น
ที่นับถือมุสลิมอ่ะโอ้โหที่มาสุนหน้ามาจากพัทลุงเนี่ย ตัวนี้ชอบแอบไปยิงประตู ตอนนี้สองนี่ไง
เกียร์เกียร์
แค่รู้หมดเลย
เกียร์
ไม่คุยกับมึงแล้ว
ดูให้ก่อน
โอเคครับวันนี้บรรยากาศอบอุ่นดีมากครับ
เชิญเลยครับเชิญเชิญฝั่งนี้เลยดีกว่าครับพี่พี่ครับ
เมื่อกี้ อยู่ทางฝั่งโน้นนะครับเห็นพี่สำราญจินตวันก็มาแล้วครับ
ซี ซี
อ่ะโอเค
ซีซี
อ่ะโอเควางนี้เลยวางนี้เลยครับ
พี่สำราญจินตวันนี่ก็เป็นคนจังหวัดพัทลุง
พัทลุงครับวันนี้
อ่า
นั่งนั่งเครื่องแต่เช้าเลย
ดีครับแต่ก็ยังแพ้พี่
อะไรนะ
พี่ พี่เสมนะครับพี่เสมมารอรอรอแกเมื่อคืน
มาตั้งแต่เมื่อคืนถึง
ครับ
นั่งติดล้อมาด้วยใจรักจริง
โอ้พี่สำราญนี่เมื่อกี้ก็สัมภาษณ์แกมาแล้วอ่าลูกที่แกหม่งจตุรมิตรได้แชมป์เดี่ยวเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าซิโก้อีกนะ
ชีวิตนี้มีลูกเดียว
มีเรื่องเดียวทุกวันนี้เอาไปทำอะไรที่พัทลุง
ทุกวันนี้
กลับไปกรีดยาง
ป๊อปคอร์นไปเองป๊อปคอร์นไปเองไปเอง ไปเอง
นี่ครับ จริงๆแล้วมีอีกอีกท่านหนึ่งนะครับวันนี้
ป๊อปคอร์นเอาอยู่
ในชีวิตมีลูกเดียวเหมือนกัน
ไปครับ
แต่ว่าใจดำรงออกตระกูล วันนี้ไม่มา
ผมจำไม่ผิดนะ
วันนี้
เกมใช่ไหมครับ
เอเชียนเกมยิงได้ลูกหนึ่งแล้วก็หายไปเลย
ชนะเกาหลี
ชนะได้
โอ้โห
วันนี้ร่วมทำบุญสามพันบาท
โอ้ต้องขอบคุณด้วยพี่วัชชัยนี่ไม่ว่าน้องๆจะไปที่ไหนลูกเรียนไปที่ไหนนี่
ดูแลดีนะครับ
ให้ความช่วยเหลือตลอด
ครับผม
ดูแลอย่างดีนะครับเป็นพี่ที่น่ารักมาก
ครับผม น่ารักน่ารักครับทุกท่านเลยวันนี้
หวังว่างานแบบนี้งานดีๆแบบนี้จะจัดขึ้นทุกๆปีครับอาจารย์สุวิทย์ครับ
ก็
ให้มาลี
เราจะพยายามจัดขึ้นทุกปีนะครับ
ป๊อปคอร์นอย่าช้าเลยป๊อปคอร์น
แล้ววัตถุประสงค์หลักๆก็อยากให้ได้มาพบปะกัน
ได้พบปะสังสรรค์กันแล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยกันครับ
ครับ ครับ
ป๊อปคอร์นเอาอยู่
เราเป็นศิษย์เก่านะครับออกไปแล้วทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนประเทศชาติมากมายนะครับนะครับฟุตบอลของโรงเรียนเรานะครับ
ครับ ผู้ปลูกปั้น อย่าลืมพี่มนตรีนะครับ
ไม่ พี่มนตรีนะครับ
นี่โอ้ นี่คือผู้ปลูกปั้นนักเตะดังๆหลายคนมาก
ผ่านพี่เข้ามาแล้วทั้งนั้นนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะไม่มีพี่ท่านก็
ใช่
ไม่ได้มายืนตรงนี้แล้วครับ
ใช่
พุทธอ่อนนะครับสมัยก่อน
คุณอ่อนใช่ครับ
นะครับ
ถ้าไม่ออกจากสนามกีฬามานี่ก็เป็นผอ
ตอนนี้
รายการทีวีทุกช่องแล้ว
เป็นผอไปแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นผอ
ตอนนี้เป็นผอ นี่อาจารย์โอ้ยอาจารย์ ซุ้มอาหารนะครับเชิญนะครับเชิญทานทุกท่านทานได้เลยนะครับ
อาจารย์สุริยะครับตอนนี้จะรีบแก้เกมก็รีบนะครับเดี๋ยวเวลาหมดก่อน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
สมัยสมัยอาจารย์สุวิทย์ตอนอายุเท่านี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ครับเล่น เล่นหนังยางเลย ดีลูกแก้วครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ากีฬาฟุตบอลนี่ยอดนิยมมากนะครับ
บูมครับบูมมาก
ใช่
นี่ครับดูจังหวะนะครับ
โอ้
แต่แล้วนี่เป็นไง kick and hope นะครับทีมนี้
นี่ มาแปลเป็นภาษาไทยเหรอ
เอ่อเตะไปแนวข้างหน้าเอ๊ะ
ก่อนป๊อปคอร์นมาข้างหน้ามาข้างหน้า ให้ก่อนไป
โอ้โหนี่ทักษะฟุตบอลล้วนๆนะครับ อือหือ นี่ไง
อยู่ไปอยู่ไป โอ้โหสุดยอดโอ๊ตโอ๊ต
โอ้ขนาดโค้ชจะบอกว่าสุดยอดเลย
นั่นแหละครับ
แสดงว่าตัวที่เด็ดจริงๆตัวนี้นะครับ
ตัวเก่งนะครับตัวเก่ง
ฮะ ฮะ อาจารย์สุริยะยังมั่นใจหรอกอาจารย์นวรัตน์ตอนเด็กๆทำอะไรตอนสมัยนี้ยังอยากรู้อีก
ยังยังไม่จบอีกเลย ไม่ว่าจบไปแล้ว
รู้อาจารย์สวิทย์คนเดียวพอแล้วนะครับ
อ้าวเชิญนะครับ เดี๋ยว
วันนี้
โอ๊ตเอาโอ๊ต ต้นน้ำเอา อยู่ไหม ยอดป๊อปคอร์น
พี่หมีอยู่ไหนครับพี่หมีหนึ่งสี่ศูนย์ครับ ถ้าไม่พร้อมเราจะให้มาเล่นปีหน้าเลยนะครับ
เอาอยู่ นี่นะเอาอยู่
หรือว่าไปวางแผนอีก
เอาอยู่ มาป๊อปคอร์น เอาตายแล้วสุดยอดให้ ให้ดู
อ้าว อาจารย์สุชาติครับ เพิ่งเพิ่งมา จริงได้บ้างหรือยัง
นี่ไอ้ยิงยิงแล้วออกเลยมาเลย
ด้วย เฉพาะเมื่อวานนะจะน้อง
ครับ
ซ้อมยิงประตูประมาณสองชั่วโมงอะ
จังหวัดนี้กลับมาใช้วันนี้
กลับมาเล่นเกมรับ
ต้องขอขอบคุณทีมเยาวชนจากฮอนด้าด้วยนะครับ
ดีมากป๊อปคอร์น
ทำไมครับ
ที่เอาทีมมา ให้ประสบการณ์
อ๋อครับ
กับทีมของเรานะครับ
เราไม่ต้องการประสบการณ์นะฮะ
เห็นแล้วสนุกมาก
โอ้ เข้าเหรอฮะ อ๋อโอเคครับ
ต้นน้ำต้นน้ำ ไอไอไอลีลี
วันนี้พิธีกรคู่ใจอาจารย์สุวิทย์ไปไหนครับปีเตอร์ครับปีเตอร์
ลี ไอคอลิน
ปีเตอร์แห่งสยามกีฬา
ไปเขาใหญ่ครับ
อ้าว
ไม่ยอมมาคุยกันเรียบร้อยแล้วว่า เอ่อ มาแน่ๆสรุปไปอยู่เขาใหญ่
เอออย่าทิ้งหลังโอ๊ตอย่าทิ้งหลังโอ๊ต
ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับกลับสู่โรงเรียนของเรานะครับวันนี้วันช้างเผือกกลับบ้านครับเยอะแยะเลยนะครับ
เอาอยู่ โชคมาเองมาเอง เฮ้ยเร็วกว่าเยอะเลย เอาให้ได้หลบอีกหลบอีกหลบอีกไป ไปอีกเอาให้ได้ เอาให้ได้ เอา โอ้
น่ารักครับน่ารัก
มีสไลด์แล้ว
หน่อยโอ้โห
ลูกจันนกเล่นเล่นบอลเนี่ยครับลูกจันนก
ถามว่าผมมีเมียหรือยัง ลูกศิษย์ออกไปมีลูกกันสองคนแล้ว
อ๋อ
ข้างในข้างในไปข้างในมาหาอาจารย์ทำไม
อาจารย์สมิธครับ ฝั่งเราขอเพิ่มนักเตะลงไป หมดทีมเลยได้ไหม
เอออาจารย์อย่างเงี้ยไอ้ที่ยืนอยู่เนี่ยลงไปเลยได้ไหม ลงไปหมดเลยนะไม่เป็นไร ยอมแล้ววันนี้ยอมแล้วไป
โยโย่
จะเลิกครับจะเลิกบอกน้องๆมาทัน มีเตอร์ได้เลยครับ มาเลยมาอ่านอ่าน
โยไออายุนี้
เดี๋ยวใช่ครับธนาธนาครับมีคนอยากถ่ายรูปด้วยครับ เขาบอกว่าร้องเพลงร้องเพลงเพราะครับ
เฮ้ย mark mark หน้าเลย mark หน้าเลย
ไปเจอกันนี้ดีกว่าเจอกันนี้ดีกว่าครับ
เฮ้ย mark ข้างหน้าเลย
มาครับมาครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
พอพอ
อยากต้อนรับลูกศิษย์มาเยอะแยะเลยวันนี้
อยู่ตรงนั้นล่ะ เดินหาเลย
อันที่เดินมานี่อาจารย์บุญเลิศครับ
เดินหาเลย
นักฟุตบอลเก่านะ
ความจริงชนะนะบุตรวันนี้วันนี้ต้องแข่งนะครับแต่ว่าเพื่อหลีกทางให้น้องปีโป้นะครับ
โอ๊ต
อ๋
บอก
คน
อ
ชื่อเสียงเขามีเยอะแล้ว
เดียวคนเดียวคนเดียว
โอเคครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับนักฟุตบอลของเรานะครับ
โชค กินนี่โชค โชคเอง
พี่ธนาครับอยู่ไหนครับโอ้โหกำลังนะขอเสียงปรบมือครับน้องๆกลับมาครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ
สัมภาษณ์หน่อย
โอ๊ต บอลบอลมั่วมั่ว
ทีมชาติจักรพันธ์ครับ
วันไหน จาตุวิทย์
อิทธิพลครับ
วันไหนก็ไม่ไล่ไม่สบาย
โชค
คนนี้ครับตัวแทน
เชิญนะ
โอ๊ต
สวัสดีครับ
อ่าอิทธิพลคุณเจ้าโอ
เดี๋ยวตรงนี้แหละน้องๆเห็นไหมเดี๋ยวจะถ่ายรูปถ่ายรูปหรือเปล่ากับพี่ธนา ตายแล้ว
อายอาย
สัมภาษณ์หน่อยไหม
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์นะ
เอออย่าอย่าเพิ่งสัมภาษณ์
นะฮะ ให้ร้องเพลงก่อน ไปกินนะ
ไปเองโอ๊ตให้เพื่อนโอ๊ตให้เพื่อน
ไม่ต้องซ้อมใช่ไหม
ให้เพื่อน
อ่าวันนี้ผมเห็นเพื่อนรักผมมาแล้วไอดอลอาจารย์สุวิทย์หลายท่านนะอ่า
อ้าวสวัสดีครับไอรอนผมครับ
อ่า
วรวรรณตุลต้นครับ
ครับพี่อดีตทีมชาติไทย
อ้าว
อะไรนะ
นี่ครับตอนนี้เป็นโค้ชอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับใครมีลูกหลานครับ
โอ้โห
นี่
อีกอย่าง
พี่เปิ้ลพรวันสุดต้นครับ
เอาอยู่ป๊อปคอร์นเอาอยู่ป๊อปคอร์นให้อยู่ เฮ้ยเคลียร์เคลียร์ดีมากคนเดียวให้ก่อนให้ก่อน เอาอยู่นี่อาจารย์บอกให้
เผ็ดเนี่ยวันนี้กินไอติมก่อน
ช่วยดิโชคไปไปโชคให้เลยให้ให้
ก็เดี๋ยวหมดจากนี้แล้ว
คนละตัวคนละตัว บอลลงโอ๊ตโอ๊ตไม่ทันแล้ว มั่วแล้ว
ไปนะ
โอ๊ต โอ๊ต พอเลี้ยงเยอะแล้วตอนนี้ โชคเข้ามาโชคให้เขา สวยเอาเอาเอง เรียบร้อยเรียบร้อย
เอ่อรุ่นอาจารย์ อาจารย์บอยรุ่นไหนนะหนึ่ง
เอาต้นน้ำ
หนึ่งห้าหนึ่งนะครับอ้าว สวัสดีสวัสดีรับเสื้อที่เอ่อ
อยู่นี่
อาจารย์บอยเลยนะครับ
อยู่นี่เล่นหน้า
รับเสื้อตรงนู้นเลยนะครับไม่งั้นอาจารย์บอยเอากลับบ้านหมด
อยู่นี่เล่นหน้า
หนึ่งห้าหนึ่งนะอ่าหนึ่งห้าหนึ่งรับเลย จ่ายห้าพันยัง หนึ่งห้าศูนย์เหรอหนึ่งห้าศูนย์มีเสื้อเปล่า
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่พ่อก่อน
เดี๋ยวเตะบอลเลยนะครับรุ่น
ให้ก่อนอยู่นี่ อยู่นี่บอกว่าให้บอลไม่ใช่เลี้ยงอย่างเดียวซีซีเคลียร์เคลียร์ ป๊อปคอร์นมาป๊อปคอร์นมาสุดยอด ปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อยไป อยู่นี่อยู่นี่ให้บอลไปข้างหน้าให้ยังอยู่นี่
อ่าพี่โชคกวีครับพี่โชคกวี เพื่อนมาแล้วครับ
ไม่ใช่เลี้ยงวงกลมพาบอลไปข้างหน้าลูกโอเค ธนาธนบุตร อ๋อพานาตรงนี้เราบริษัทอะไร
แล้วฟุตบอลน่ะชื่ออะไรล่ะ ธนาธนา ชื่ออะไร ธนาธนา บอกว่าธนา
บอกก็ได้ ขอโทษ
โอ้ยเพื่อนโอ๊ต
เล่นแปดโค้ดเลย
คนเดียวพอลินจับไว้ก่อนให้มาให้มาดีมากพบพรป่าไปหน้าพบพร
ใจเย็น
พบพรไม่ต้องรีบ
ออกซ้ายเลยนั่นแหละ
ดีมากพอลินเล่น ไปเอง
โดนขวาลง
โดนล้มโดนเสียบล้มโดนเสียบล้ม มาเอาเอาไอ้แม่ให้ใครดีวะให้ใครดีวะให้ใครดีวะโอเค
ได้มุมได้มุมไหม
ไอ้บูมพอลินให้พี่ให้กระเตะเข้าไปใน โชค
ที่ร้องเพลงอะเหรอ ที่ร้องเพลงอะนะ ใช่ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วยร้องเพลงเพราะที่ที่หนูอ่ะใช่ใช่
เอาได้นะโชค
มันหลอน
เรียบร้อยเรียบร้อย
ลูกที่สิบสามนะครับ เอาไม่ถึง มันรู้ว่าสิบสามลูกครับ
ผมใช้นิ้วนับนะ ไม่มีนับแล้ว
พอลิน
ใช่ ปกติแกเล่นศูนย์หน้านะอาจารย์เบียร์นะแกเล่นเกมลุกนะ
เออ เออแล้ว เออต้องบอกเกมรับที่ดีจะนำไปสู่เกมรุกที่ดี
รับรับแล้วก็รับ
อยู่นี่อยู่นี่ พาบอลไปข้างหน้า
เยี่ยมไหนครับสุดยอดเลยลูกเก่งมาก
คู่นี้บรรยากาศนะครับอบอุ่นจริงๆครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่ๆเราอยู่ฝั่งนั่งอยู่ฝั่งโน้นเยอะแยะเลยครับ
ครับยัง คุยถึงอดีตเก่าๆกันอยู่นะถามทุกสุขดิบกันด้วยนะครับว่า
บอล
ใครไปอยู่จังหวัดไหนทำอะไรกันบ้าง
อ่านั่นแหละครับ ใช่ครับก็
นะครับ
ตอนนี้ทำอะไรทำอะไรอยู่ที่ไหน
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็หน้าที่การงานก็
เอาอยู่เอาไอ้มามา
แทบจะ รุ่งทั้งสิ้นเลยนะครับก็วันนี้จะเล่นกับกลุ่มอลัมนาย
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อีซี อีซีเอาอยู่เอาอยู่อด ทำไม ไอ้ยูมาอีกทีแก้ตัวอีกที
พี่หลีครับพี่หลีครับ พี่หลีครับ
ดีมากลูก
ขอเชิญตรงนี้ครับพี่ตีเชิญครับ
อยู่นี่อยู่นี่ กลางสนามอยู่นี่พาบอลไปข้างหน้าลูกไม่ต้องเลี้ยงบนพอตรงนั้น
พี่หลีครับพี่หลีอ่าเมื่อก่อนชื่อชาทองนะครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อตรีวิทย์แล้วพี่หลี นะจากอยุธยาโอ้
เอาบอล
อ่าผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
เองพี่เอง
นะฮะ
เยี่ย
รบกวนมาประสาน งานกับพี่มนตรีหน่อยครับ
ให้เพื่อนโจ้ ให้เพื่อนโอ้ได้หน้า อยู่นี่ ไปอยู่นี่ไปหน้า ให้ อุ้ยโดนอะไรเสียบโอ้ย เอ้า เองจะได้ตำแหน่งไหนเองเล่นอะไรในปาล์มในปาล์มไม่รับแล้วป่ะ ร้อยป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น ไม่เป็นไรถอยมาถอยมา โอเคโอ๊ตพอจบทีที ดูจังหวะดูจังหวะ พอเล่น เล่นดิ อยู่นี่ช่วยอยู่นี่พอลินไม่ไหวแล้วไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอาอยู่ป๊อปคอร์นโอเคโอ๊ตนิ่งๆเรียบร้อยโอ๊ต เอาเอาเอา ตู พีพี ดูหลังเลยพีพี โอ๊ต โอ๊ต พอพอ อยู่นี่ตามเด็กอยู่นี่ เอาให้อยู่เอาให้อยู่ เอาเอาบอลไปให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อน เรียบร้อยเอา
นะครับสำหรับศิษย์เก่านะครับที่จะมาเล่นฟุตบอลนี้เปลี่ยนชุดได้เลยนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะมีฟุตบอล
เอา เน้นดีนะจิ้มนะนะ
ร่วมเล่นกับ บรรดาศิษย์เก่าเป็นที่อารัมนายครับ เชิญนะครับวันนี้ก็ สนุกสนานกันนะครับ
ไหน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 ไปเล่นกลางโอ๊ตโอ๊ต
อ่ะพี่หลีตอนนี้มาประสานงานสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนไหนไหนไม่ดันไม่ดันไหนไม่โอ๊ตเลยไม่มีใครลงไปดิ โอเคไหนดีมากลูกขึ้นมาหน่อยไหนไหนขึ้นมาหน่อยดีมากโอเคให้ เฮ้ยลงไปแล้วไล่นะ เยี่ย พอลินเยี่ย เฮ้ยให้ดิ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ป๊อปคอร์นมาข้างหน้าป๊อปคอร์นอยู่นี่เมาไปเองไปเองอยู่นี่ให้เพื่อนเลยให้เลยให้เลยให้เลยป๊อปคอร์นไม่ให้เพื่อนก่อนแล้ว เห็นหรือยังป๊อปคอร์นอยู่นี่มันคอยอยู่ให้ก่อน มันให้ก่อนทีนี้ไปหน้าให้เลย ดีมากลูกให้ เกียร์เกียร์
อ่านะครับ
ทีนี้
เดี๋ยวขอเชิญนะครับศิษย์เก่านะครับ
ไหนไหน
มาฝั่งนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะรวบรวมที่จะแข่งขันฟุตบอลกับทีมอลัมนายแล้วนะครับ
เอาบอลที่อยู่นี่ ถึงก่อนให้ก่อน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
จบคู่นี้เราจะ เล่นเลยไหมครับอาจารย์สุวิทย์ครับ
ถึงก่อนเขาลินไปเองไปเองไปเอง การเล่น
ไม่ได้ครับต้องตามเวลานะครับ
ไม่ไม่ไม่มีล้มแล้ว
โอ้โอ้ได้เป่าก่อนเวลาไม่ได้นะครับ
ไหนไหน เอาอยู่ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไหน
อ่าแล้วครับมากันอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยกสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห มาแล้วครับเดี๋ยวไว้ยอโอ้โหมาแล้วหมดต้น
อันนี้รุ่นรุ่นต้นรุ่นอะไรนะต้นรุ่นอะไรนะ หนึ่งห้าสอง
ห้าสองโอ้โหมาแล้วอ้าวมาไม่โอ้โห
หนึ่งห้าหนึ่งโอเคครับ
ให้เลย
อ้าวรุ่นนี้หนึ่งอยู่ฝั่งโน้นเลยช่วยแกเลยช่วยแกเลยนะที่บ๊อบเลย
บอกก่อนไม่ให้เขาเลยอ่ะ
บ๊อบเป็นเกียรติเลยใช่ไหมบ๊อบตอนนี้
เลี้ยงอ่ะ
อ้าวเชิญวันนี้มาหลายคน
สองตัวทำไม
ไม่ต้องกิน
ป๊อปก่อนให้ก่อนนะจ๊ะยัง
กิน อ่าลงจีนที่ป้าแป๋วก่อนลงจีนปีเตอร์ปีเตอร์อ่าเริ่มวางแล้ว
สีขาวทุ่มทุ่ม
ข้างหน้า
ได้ทุกหลุมเลยนะครับได้ทุกหลุมเลยวันนี้
ยกหลังให้อยู่เลยการเล่นอยู่นี่การเล่น
เดี๋ยวหลังจากหมดคู่นี้นะครับพี่โชคทวีครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ไหนเคลียร์ไหนไหนเคลียร์ไหนให้ ไม่มีใครนะ โชค การเล่นนะ ดีมากไปเอง ไปละไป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 เอง
เดี๋ยว ตรงนี้เนี่ย
เรียบร้อย
พอก่อนพอก่อน พอก่อนสองคนพอพอสองคนค่อยจ่ายนะ ไอ ไอสมาร์ทลีมาอีก มา
ไม่เน้นสนุกสนานครับ
อ๋อมีนักนักกีฬาบาดเจ็บอ๋อนึกว่าโค้ชลงไปลุ้นในสนาม หมดจากคู่นี้เราจะมีการมอบเหรียญให้กับเด็กๆด้วยครับอาจารย์สุวิทย์ครับ
ครับผม วันนี้เราได้รับได้รับเกียรติจาก
ใครครับ
พี่ดีกว่าครับพี่โชคทวีพงษ์รัตน์
ครับผมอดีตนักฟุตบอลทีมชาติแล้วก็
นะครับโค้ชทีมชาติของเราแล้วก็พี่ธนาธนบุตรนะครับทีมชาติไทยของเราวันนี้นะครับก็เดี๋ยวให้เกียรติกับ
ครับผม
น้องๆนะครับมอบเหรียญรางวัล
ใช่ใช่ครับ
ก็หมดคู่นี้แล้วเราจะมีฟุตบอลคู่พิเศษนะครับวันนี้มีสองคู่นะครับ
ครับคู่แรกใครพบกับใครครับอาจารย์สุวิทย์
ทีมดาวกระจายนะครับ
ดาวกระจายครับ
พบกับทีมรวมหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสามเก้าพวกนี้นะครับ
โอเคสี่รุ่นรวมกัน
สี่รุ่นร่วมกัน
โอเคครับ
อ่าก็จะเล่นกับทีมดาวกระจายไอ้ยี่หน่อย
โอ้ ชื่ออะไรชื่ออะไร
โอ้
โอ้ ชื่ออะไรครับ ครับโอ้โหสุดยอด
หนึ่งลูกครับ
โอ้โห
ประวัติศาสตร์เลยครับ
เป็นไปได้อย่างไร เอาละ ฝั่งเยาวชนทางบ้านเครียดเลย
เยี่ยเลย
ครับผม
ตอนนี้คือยี่สิบต่อหนึ่ง
อะ
หนึ่งหนึ่ง
โอ้สุดยอดจริงๆ
นี่
เอาละครับเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาแล้ว
ตั้งแต่เรียนมาหนึ่งปี ได้หนึ่งลูก
โอเคประสบความสำเร็จ
เราบอกแล้วเน้นให้เด็กสนุกในการเล่น
ครับผม
ไม่เน้นผลการแข่งขันครับ
ให้เขามีใจรักในการออกกำลังกายเล่นกีฬานะครับ
โอ้โหนี่ ลูกที่ยี่สิบสามครับ น่ารักครับน่ารักครับอ้าวเชิญพี่ๆฝั่งนี้เลยครับพี่ๆครับทุกท่านเลยครับ
อายุมา
ไม่ชอบแบบไม่น่ายิงเลยยิงเลย
โอ้ ถ้ามองฝั่งโน้นแล้วถ้า พูดถึง รายชื่อนี่พูดไม่หมดนะครับเพราะอยู่กันเยอะนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราร่วมเตะฟุตบอลครับวันนี้
ครับ
อย่าลืมนะครับวันนี้เรามี ร่วมอวยพรให้กับท่านอาจารย์กุศิษของเราด้วยครับ
ครับผม
ปลุกปั้นพวกเรานะครับทุกท่านเลยครับ
ครับผมแล้วก็เดือนนี้
นะครับ เป็นวันเกิดของท่าน
ใช่ครับแล้วก็ถืออวยพรวันเกิดให้ท่านด้วยเลย
นะครับท่านก็เสียไปแล้วแต่ว่า ครับผมวันนี้สุขภาพแข็งแรงมากครับ
ครับผม เห็นลูกศิษย์ลูกหามานี่โอ้โหหน้าตาแจ่มใส
มาตั้งแต่ ครับผมยิ้มแย้มเลยมีความสุขครับ
นะครับ หลายคนเพิ่งกลับมา
เพื่อนสี่คน
เยี่ยมโรงเรียนนะครับเนื่องจากติดภารกิจในการ
อ่าครับ
ทำงานออกไปต่างจังหวัดกลับมามีสนามหญ้าเทียม
ไม่น่าเชื่อว่าเกิดขึ้นได้
ไม่น่าเชื่อ
ครับผม
โอ้ ในอดีตนี่โอ้โหฝุ่นตลบ นะครับ
สนามที่นี่เลยครับสร้างนักฟุตบอลมาเยอะแยะครับ
ใช่พี่โชคทวีนี่ไปลงกลางสนามบอลมาแล้ว
อ๋อซ้อมเหรอครับ
วิ่งทั้งวัน
ก่อนดีมากให้ไปเองให้ก่อน
อุ้ย
ให้ก่อนป๊อปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บ
ดีมากเรียบร้อยมึงจังหวะสุดท้ายแล้ว
เชิญรับประทานอาหารนะครับ มากันเยอะเลยนะครับวันนี้โอ้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ น้องๆทุกคนนะครับพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ อ้าวสวัสดีครับโยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เอาเลยนะครับโยเอาเลย เทพ
พี่โอพร้อมไหมครับพี่โอ พร้อมไหมครับ เออเดี๋ยวเจอกันพี่โอเดี๋ยวเจอกันนะพี่โอพี่มาก
อ่า
เอาหมดเวลาแล้วครับ
ขอเสียงปรบมือครับน้องๆเด็กๆของเรานะครับทุกท่านอ้าวเชิญกลางสนามเชิญกลางสนามเลย
ขอเสียงปรบมือเลยครับ อ่ะไปหมดเลยลูกอ่ะโค้ชด้วยครับอาจารย์สุริยะอามาตเวช
หน้ากระดานเลยครับหน้ากระดานเลยครับ มานี่เลยลูกมานี่เลย
เรียนโค้ช เรียนเชิญพี่โชคทวีพงษ์รัตน์นะครับมาเป็นเกียรติให้น้องๆนะครับมอบเหรียญรางวัล
มา